สวัสดียามเช้าครับ สวัสดียามเช้าครับ ไป ไปยามบ่วงหนูเด้อบาทเนี่ยไปยามบ่วงหนู ไปแล้วครับ ไปยามบ่วงหนูนะครับ เดี๋ยวนาแต่ไปก่อนแล้วนะครับนะครับโน่น โดนสักตัวไหม จะโดนสักตัวไหมวันนี้ จะโดนไหมวันนี้จะโดนไหม ดีถูกหรือเปล่า ถูกไหมถูกไหม เลยถูกไหมเก๊
เดี๋ยวลักกี้ลักกี้
อืม
เอามา
อืม
มาเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อืม
ถือไปถือไปถือไป
อืม อืม อืม
ลักกี้
อืมโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว
โอ้ย ไซส์สวยมากคนเดียว
ระวังระวังกัดมือเด้อ
โอ้โห
ระวังระวัง โอ้โหติดเลยครับ
ดึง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 
ติ ดติดเลยครับติดเลยครับ
ดึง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 
อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวลักกี้เดี๋ยว
อืม ติดแล้วติดแล้ว ได้แล้วหนึ่งตัวครับ หนึ่งตัวครับ ได้แล้วหนึ่งตัวครับ
ดึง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 
เดี๋ยวโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้โห
ปอกวะ ปอกวะ ถือไปถือไป เดี๋ยว stop ไปก่อน
จะต่อกันแล้วไปทางอื่น
stop ไป
ไปดูไปดูต่อไปนะครับไปดูต่อไปนะครับ <coughs> มันจะโดนไหม ของตาของตามีอยู่สอง
กี้
โดนอีกหรือเปล่า
เอาตึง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 
โดนอีกแล้วเหรอ
ตึงตึงตึง
โอ้โหโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ถือไว้ถือไว้ลักกี้ไหนนี่นี่ถือไว้
ออกลักกี้ลักกี้
ลักกี้ ตึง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 
อืม
ตึงตึงตึง
อืม
โอ้โห
วันนี้โดนสองตัวเลย โอ้ใหญ่เลยเบลเลอร์เลย ใหญ่เลยเบลเลอร์เลย
ตึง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 
โอ้โหตัวนี้ยิ่งใหญ่
ขาอันนั้นหรือเปล่า
ตัวนี้ยิ่งใหญ่ ใหญ่มากเลยตัวนี้ใหญ่มากเลย
อืม
อืมใหญ่มากเลย
อืมตึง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 
ปลดออกเลย
ถอยหันนี่นี่ก่อน
เดี๋ยว อืม หวยมันเยอะครับหวยมันเยอะ
โอ้ตัวเมียดิตัวแม่
โดนอีกหรือเปล่า ของเราจะโดนไหมในป่าโน่น อืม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  ได้สองตัวแล้วครับ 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 ตัวนี้ล่ะ ของตาอยู่ในป่าโน่น อืม ของน้องไตโดนสองตัวแล้ว ของตาจะโดนหรือเปล่า จะโดนหรือเปล่า ของตาจะโดนหรือเปล่า ตาไม่รู้อยู่ตรงไหน ของตามันอยู่ตรงนี้ ไม่ถูก อืม ของตาไม่โดนของตาไม่โดน ไม่โดนเลยของตา โดนกูไว้นี่แหละ
ลักกี้เว้ย
และอีกอันล่ะ อยู่ตรงไหนอีก อยู่ตรงนี้หรือเปล่า โอ้จำไม่ได้ เดี๋ยวมันก็โดน เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนอีก ของเราไม่โดน ไม่ถูกเลย ไม่ถูก นี่ก็ไม่ถูก อ้าว นี่ก็ไม่ถูก <coughs> วันนี้ได้สองตัวแล้วครับ ใส่ละเอาไว้ใส่ละตัว ไป ครับ
สองตัว
ได้สองตัวใหญ่ด้วยตัวนี้
เดี๋ยวพยายามอีกสองหลังกลับไปก่อนเลย
ได้สองตัวแล้ว ได้สองตัวแล้ว ยังเหลือปลา ใส่จันปลาอีกหนึ่ง มันจะถูกไหม เว้ย เนาะ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ